สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นแต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นยกตัวอย่างที่สหรัฐอเมริกาค่ะสวนสัตว์แอตแลนตาให้ข้อมูลออกมานะคะว่าเขาเจอว่ามีกอริลลา สิบสาม ตัวจากทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ตัวมีผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอการตรวจเชื้ออย่างเป็นทางการต่อไปนะคะสาเหตุที่เขาตรวจหาเชื้อก็เนื่องจากว่าเจ้ากอริลลามีอาการเหมือนเหมือนกับคนที่ติดโควิด สิบเก้า เลยอะค่ะทั้งไอมีน้ำมูกเบื่ออาหารและอาการอื่นๆอีกหลายอย่างทีเดียวทางสวนสัตว์ก็ระบุไว้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นที่สวนสัตว์แอตแลนตาที่อื่นก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ก็คาดว่าน่าจะติดจากผู้ที่ดูแลนั่นแหละแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เคยมีการรายงานหรือว่ายืนยันอย่างเป็นทางการว่ามนุษย์สามารถที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากสัตว์ที่สวนสัตว์ได้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นที่เราต้องตามกันต่อไปนะคะเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะพามาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมาฟังมุมมองการวิเคราะห์ของคุณหมอประสิทธิ์วัฒนาภาสักครู่เดียวค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชนด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้านให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัยและเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆเพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่หน้าที่แต่คือความห่วงใยธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
สมคำร่ำลือจริงๆครับ คือใช้แค่นิดเดียว แต่ปากสะอาดมาก มีกลิ่นหอม รสดีนะ ไม่เฝื่อนเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ตรงสเปคผมเลยครับ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามงานเสวนาที่เขาใช้ชื่อว่า โควิด สิบเก้า Solution and Future ค่ะสืบเนื่องจากตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะเห็นว่าในประเทศไทยแต่ละวันแต่ละวันตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ หนึ่งหมื่น คนแน่นอนละค่ะว่าการบริหารจัดการถือเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญเป็นอย่างมากเราถึงจะสามารถชนะกับเจ้าโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่เราก็ต้องหาวิธีการในการอยู่ร่วมกันกับโควิด สิบเก้า ให้ตัวของเรารอดนะคะเพราะฉะนั้นทางมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์จึงมีการจัดงานเสวนาในครั้งนี้ขึ้นมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญมาบรรยายให้กับผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่เก้าหรือปทพเก้าได้รับฟังกันค่ะเริ่มต้นในวันนี้เราจะให้คุณผู้ชมไปฟังการสรุปถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลก สรุปบทเรียนการแพร่ระบาดของเชื้อเดลต้าถึงความอันตรายถึงความรุนแรงความจำเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนและจะฉีดแบบไหนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายประเทศเขาก็ฉีดในเด็กแล้วประเทศไทยของเราก็เริ่มต้นแล้วเหมือนกันนะคะนอกเหนือจากนี้ก็ต้องไปดูเพิ่มเติมสำหรับมาตรการสาธารณสุขที่เราต้องปฏิบัติลองไปฟังการบรรยายในครั้งนี้ของศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกันค่ะ
ณวันนี้ จริงๆตั้งแต่ตอนประมาณแถวเดือนมิถุนายน องค์การอนามัยโลกเริ่มส่งสัญญาณเตือนภัยโลก ว่าสายพันธุ์ใหม่ที่มีการกลายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์เดลต้ามันกำลังเอ่อต้องบอกว่าอาละวาดและมีแนวโน้มจะก่อให้เกิดปัญหาอย่างมากอีกอีกฉากหนึ่งของโควิด สิบเก้า United Nations ออกมาเตือน ผมให้ดูนะครับวันที่สองต้นเดือนกรกฎาคมบอกว่าตอนนี้สายพันธุ์เดลต้าเข้าไปที่เก้าสิบแปดประเทศแล้ว อันนั้นต้นเดือนกรกฎาคมนะครับมาดูสามสิบกรกฎาคม สหประชาชาติออกมาเตือนครั้งที่สองคราวนี้บอกว่ามันขึ้นไปหนึ่งร้อยสามสิบสองประเทศแล้วมันไปเร็วกว่าที่คิด มันรุนแรงเกินมากกว่าที่คิดในตอนต้นและขณะนี้ในบางทวีปเช่นแอฟริกามันเป็นทำให้การตายเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นการจะกระจัดกระจาย จริงๆผมพยายามจะหาข้อมูลล่าสุดมากกว่านี้โดยเฉพาะยิ่งจะพลอตสายพันธุ์อื่นๆเข้าไปเช่นตอนนี้ในอเมริกาใต้สายพันธุ์มิว <coughs> เอาละครับจากนี้เป็นต้นไป เอ่อเป็นข้อมูลที่อัปเดตจนกระทั่งถึงเมื่อเช้า เอ่อข้อมูลเมื่อเช้าของประเทศไทย บางประเทศที่เวลาจะขึ้นหลังเรานะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นข้อมูลสุดท้ายคือข้อมูลของวันที่สิบทุกๆของประเทศสิบประเทศที่ผมให้ดูจากนี้ไปหนึ่งผมต้องการให้ดูกราฟ เพราะการดูกราฟจะทำให้เราเข้าใจเลยว่า pattern wave ต่างๆมันเป็นอย่างไร อันที่สองผมอยากให้ดูตัวเลข แล้วก็จะมีจุดเน้นในจุดบางจุดที่ผมจะอธิบายทั้งตัวเลขอัตราการติดเชื้อต่อวัน กับตัวเลขการเสียชีวิตต่อวันโดยเฉพาะยิ่งผลจำนวนของการฉีดวัคซีน วัคซีนเข็มหนึ่งวัคซีนเข็มสองเมื่อเทียบกับ population ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราจะดูความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนการฉีดวัคซีนจำนวนการเกิดใหม่ของการติดเชื้อใหม่กับจำนวนการเสียชีวิตตอนที่องค์การอนามัยโลกโลกมาเตือนจำได้นะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วตอนประมาณแถวปลายมิถุนาตอนนั้นโลกกำลังดีมากเลยเพราะวัคซีนมันออกมาฉีดเยอะขึ้นเรื่อยๆตัวเลขทุกอย่างมันดีจนกระทั่งจุดผกผันตอนมิถุนายน ทั่วโลกเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงช่วงตอนนั้นอัตราการเสียชีวิตของคนในโลกนี้ต่อวัน การติดเชื้อใหม่ต่อวันจะเหลือประมาณเพียงแค่ประมาณ สามแสน สามแสนต่อวันนะขณะที่ก่อนหน้านั้นมันขึ้นไปถึงประมาณ แปดแสน ต่อวันเกือบแตะเคยเคยแตะเกือบล้านแล้วด้วยซ้ำข้อมูลจนถึงเมื่อวานทั่วโลกฉีดไปแล้ว ห้าพันหกร้อย กว่าล้านโดสนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังฉีดกันวันละประมาณ สามสิบห้า ล้านโดสขณะที่ประชากรทั้งหมดมีประมาณ เจ็ดจุดแปด พันล้านคน เอาละครับนี่คือสหรัฐอเมริกานี่คือการฉีดวัคซีนของอเมริกาขณะนี้ฉีดไปแล้วสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านโดส ฉีดไปแล้วสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านโดส เอ่อ ฉีดครอบคลุมประชากรไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในอเมริกาได้รับการฉีดวัคซีนแล้วหนึ่งเข็ม ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับฉีดแล้วสองเข็ม ตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์ที่ที่ระบาดในในสหราชอาณาจักรไม่ใช่สายพันธุ์แอลฟาคือสายพันธุ์ ยู เค แล้ว ตอนนี้กลายเป็นสายพันธุ์เดลต้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคม นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรก็ประกาศให้เป็น Freedom Day วันแห่งอิสรภาพเลิกใส่หน้ากากเปิดผับเปิดภัตตาคารเปิดสนามบอล นะครับแล้วก็ช่วงตอนนั้นเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ตัวเลขเริ่มลง มันก็มีประเด็นนิดนึงว่าในการตัดสินใจเร็วเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมีข้อมูลจากหลายประเทศว่าสายพันธุ์เดลต้ามันไม่ใช่แค่แพร่เร็วแต่มีแนวโน้มว่าใช้คำว่า sicker คือคนไข้อาจจะป่วยมีอาการมากขึ้นขณะเดียวกันในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ ซี ดี ซี ประกาศและให้แต่ละสถานประกอบการออกมาตรการควบคุมการใส่หน้าลูกค้าต้องใส่หน้ากากเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็แม้กระทั่งบางร้านขอดูเลยว่าฉีดวัคซีนครบไหมอิตาลีก็กำหนดวันที่ มีการประกาศอิตาลีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็เกือบจะวันนี้วันนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ เดลต้าแล้วก็เหมือนกัน ที่อิตาลีนั้น Health Pass ทั้งหลายจะเข้าไปในมือถือหลายยุคประเทศในยุโรปเข้าไปในมือถือเพราะฉะนั้นสามารถใช้มือถือไปสแกนพอสแกนปุ๊บผ่านเขียวก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้สายพันธุ์เดลต้าตอนนี้ข้อมูลที่มีคือมันไม่ใช่แพร่เร็วอย่างเดียวแล้วตอนนี้ว่ามันมีแนวโน้มว่ามันจะก่อความรุนแรงและอันตรายได้มากกว่าสายพันธุ์เดิม โดยเฉพาะยิ่งคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดวัคซีนยังไม่ครบคนที่ฉีดวัคซีนครบไม่ว่าจะฉีดวัคซีนอะไรก็แล้วแต่ยังมีโอกาสติดเชื้อแพร่เชื้อได้มากแต่อาการมักจะไม่รุนแรงผมย้ำฉีดวัคซีนอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสยังลดความรุนแรงได้ จากวิสคอนซิล เอ่อ University คนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยเขาไป swab ดูไวรัสในจมูกในคอไม่ต่างกับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย การแพร่ระบาดในคนกลุ่มจำนวนมากๆที่อันนี้ต้องระวังอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่อังกฤษมีการเตือนนายกรัฐมนตรีว่าถ้าเกิดผ่อนคลายและเกิดมีการกลายพันธุ์และไอสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์นั้นมันติดต่อเพราะคนจะเลิกใส่หน้ากากกันแล้วคนไปเชียร์ฟุตบอลกันและถ้าติดต่อใหม่มันจะเกิดสายพันธุ์ที่เราเรียกว่า vaccine resistant variant มีการกลายพันธุ์และไอสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์นั้นมันติดต่อเพราะคนจะเลิกใส่หน้ากากกันแล้วคนไปเชียร์ฟุตบอลกันและถ้าติดต่อใหม่มันจะเกิดสายพันธุ์ที่เราเรียกว่า vaccine resistant variant คือสายพันธุ์ที่ดื้อต่อวัคซีนยังตอบไม่ได้แต่สายพันธุ์มิวที่มีการคุยกันว่าตำแหน่งที่มี mutation อาจจะทำให้วัคซีนตัวนี้ดื้อกับวัคซีนบ้างเดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวอาจารย์โอภาสคงจะให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับ ความปลอดภัยของโควิด สิบเก้า ขึ้นกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโลกด้วย นี่คือปีที่แล้วไม่มีตรงกลางปีที่แล้วเรามีแต่ยุทธศาสตร์ต้นน้ำปลายน้ำปลายน้ำคือทำยังไงให้คนป่วยไม่ตายหายต้นน้ำคือทำยังไงไม่ป่วยตอนนี้เรามีวัคซีนซึ่งวัคซีนจะลดจะทำให้ลดการเสียชีวิตขนาดเดียวกันถ้าเยอะพอจะลดการติดเชื้อต่างๆสุดท้ายแนวทางนะครับลดความเสียหายมาตรการสามอย่างทั้งการปกครองการสาธารณสุขแล้วก็มาตรการส่วนบุคคล มาตรการสาธารณสุขนี้ครอบคลุมไปถึงการฉีดวัคซีนด้วยนะครับแล้วก็เร่งฉีดวัคซีน นะครับผมคิดว่าผมขอจบตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตอบคำถามอะไรเพิ่มเติม ขอบคุณมากครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมาตามต่อสำหรับการวิเคราะห์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยและจะมาไขทางออกอยู่กับโควิด สิบเก้า ให้เรารอดค่ะมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดในประเทศไทยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามติดตามกันได้ในวันพรุ่งนี้ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่งเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
อย่าแปลกใจถ้าได้พบกับคนแปลกหน้าอย่างเราในชุมชนของคุณ ธนาคารอาคารสงเคราะห์มุ่งมั่นพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยในโครงการหนึ่งอาชีพหนึ่งชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนด้วยการมีบ้านและอาชีพที่มั่นคง ไม่ใช่แค่หน้าที่แต่คือความห่วงใยธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์แล้วเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะที่รายการคนหลังข่าวได้นำเอาการเสวนาของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่เก้าหรือปทพเก้าในหัวข้อ COVID Related Topics มานำเสนอกันค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในหัวข้อที่เกี่ยวกับการศึกษาค่ะเราจะมาดูกันนะคะผลกระทบของโรคระบาดใหม่กับการศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในช่วงที่เด็กๆต้องเรียนออนไลน์แบบนี้ลองมาฟังมุมมองความคิดเห็นของคุณเกรียงไกรจงเจริญผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครกันค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวเรื่องของจะให้หยุดไปหนึ่งปีไหมอะไรนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนว่าของเรานะครับ ไม่ได้หยุดนะครับ เราทำการต่อเนื่องนะครับ แต่ปรับเปลี่ยนรูปแบบในการเรียนการสอนที่เด็กจะต้องเข้ามาเข้าสู่ชั้นเรียนนะครับเมื่อเป็นเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ อยู่จากบ้านนะครับ มีการเรียน on hand นะกรณีที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็พูดคุยกันนะครับ ในส่วนของใน ปีหกสามนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีสี่ on เนี่ยที่เราเราเรียนกันอยู่ เราเราใช้กันอยู่นะครับนะครับ มีทั้งเรื่องออนไลน์ on air on hand on-site นะ on-site ก็คือเด็กมาเรียนที่โรงเรียนนะครับนะครับออนไลน์ก็เรียนทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทาง ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ on air ก็เป็นเรื่อง ทีวีดิจิตอลนะครับนะครับเปิดทีวีดูนะครับ on hand ก็มีใบงานมีแบบฝึกหัดไปให้เด็กๆนะครับผ่านผู้ปกครองไปที่บ้าน onsite ก็มาเรียนในที่โรงเรียนกลุ่มเล็กๆนะครับแต่ในปีหกสี่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ในปีหกสี่ก็คือเทอมหนึ่งนะครับเราจะต้องเปิดเรียนมาที่สิบหกพฤษภาก็เปิดไม่ได้นะครับเรามาเปิดเรียนณ เทอมนี้ก็คือวันที่สิบสี่ นะครับมิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นการเรียน ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็ในช่องตัวแดงๆเนี่ยก็คือปี on school line นะครับเป็นคำที่ ที่ผมคิดกับทีมงานนะครับของสำนักการศึกษาว่าเราจะทำยังไงให้ ช่องทางนะครับในการสื่อสารนะครับส่งการเรียนการสอนเนี่ยจากคุณครูไปยังเด็กนักเรียนของเรานะครับผ่านนะครับในเรื่องของกลุ่มไลน์ นะครับกลุ่มไลน์ผู้ปกครองเอ่ยกลุ่มไลน์ของเด็กๆเอ่ยเนี่ยนะครับเราใช้ช่องทางนี้ก็เลยบัญญัติคำนี้ขึ้นมาว่า เราจะใช้ช่องทางนี้เป็นหลักนะครับและต้องเรียนว่าในในในยุคปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการ การเรียนนะฮะหรือหรือการแชร์การแชทเนี่ยนะครับเราใช้นะครับปัจจุบันก็คือไลน์เนี่ยเป็นหลักนะครับเราก็ใช้ช่องนี้เอ๊ะทำไมสิ่งตรงเนี้ยนะเรามองข้ามไปนะครับเราก็เลยเอาเข้าตรงเนี้ยเพื่อที่จะส่งผ่านนะครับความรู้องค์ความรู้เรื่องของการที่จะสอนจากคุณครูเนี่ยเพราะเรามีคุณครูจะมีกลุ่มไลน์ผู้ปกครองอยู่แล้วในแต่ละชั้นปีในแต่ละสายชั้นนะครับเราก็ใช้ช่องทางเนี้ยนะครับส่งผ่านข้อมูลส่งการสื่อสารไปยังผู้ปกครองไปยังเด็กนักเรียนนะครับนี่ครับเราจะมีกลุ่มไลน์ของเราอยู่นะครับที่จะสื่อสารประจำพันธ์กิจกรรมต่างๆนะครับการนิเทศนะครับคุณครูนิเทศผลสัมฤทธิ์ด้วยมีการประเมินผลด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ในใน concept ในขอบเขตที่เราเราวางแผนไว้แล้วนะครับ นะครับนี่ฮะตามเตรียมความพร้อมนะครับเราจะมีเรื่องของการวางแผนมีการแบ่งมอบงานงานมีการที่เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับเมื่อกี้ก็ นำเรียนทุกท่านว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเรามีความพร้อมแล้วนะครับในการที่จะเรียนออนไลน์ให้กับเด็กๆที่ขาดโอกาสอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จะนำเรียนนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของทีมครูแล้วนะฮะจะออกแบบยังไงให้มีความเหมาะสมมีความน่าสนใจนะครับต้องเรียนว่าการเรียนออนไลน์นะครับต้องยอมรับว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับมาเรียนที่ onsite หน้าในห้องเรียนนะครับแต่ทำไงอ่ะที่จะทำให้การเรียนการสอนในชั้นเนี่ยมันน่าสนใจมันตื่นเต้นมันน่าสนุกนะครับเอ่อผมเสียดายที่ไม่ได้เอาคลิปมาให้ดูนะฮะคุณครูนะครับตรงนี้นะครับแข่งกันมากในเรื่องของการทำใช้สื่อ นะครับในการที่จะ ให้กระตุ้นให้เด็กนะครับมีความสนใจนะครับหลายโรงเรียนนะครับมีแต่งชุดแฟนซีนะครับสโนไวท์นะครับมีชุดส้มตำก็มีนะฮะนะครับอันนี้เราก็ไปดูแลกันนะครับในช่วงสถานการณ์ที่โรคระบาดใหม่นะครับสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับแต่เราก็จะทำให้ให้ดีที่สุดนะครับ
เอาละค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้มาตามกันต่อนะคะกับงานเสวนาของปทพเก้าค่ะจะเป็นเรื่อง บี ซี จี Tourism of Travel รวมถึงจะมาติดตามการแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นวิธีการในการฟื้นธุรกิจหรือเศรษฐกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วิทยากรแต่ละท่านจะมีมุมมองความคิดเห็นอย่างไรบ้างต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปดูผลิตภัณฑ์นวัตกรรมต้นแบบเชิงพาณิชย์ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะเขาใช้ภูมิปัญญาบรรพบุรุษนำเอาวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยมาสร้างมูลค่าแล้วก็สร้างคุณค่าขึ้นมาด้วยถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพิ่มโอกาสทางการตลาดให้มากขึ้นแล้วก็เป็นการพลิกสูตรในการสร้างรายได้ผลิตภัณฑ์ของเขาจะมีอะไรบ้างไปติดตามพร้อมๆกันนะคะช่วงนี้ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
ไม่ท้อยังคงยิ้มสู้ฝ่าฟันวันคืนที่เลวร้าย สักวันหนึ่งต้องดีกว่า
ประเทศไทยโชคดีที่มีคำว่าภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ แต่ที่ยากกว่านั้นคือ การจะเอาภูมิปัญญามาต่อยอดได้อย่างไร การที่จะเอาภูมิปัญญามาต่อยอด เป็นดีไซน์เก๋ไก๋สไลเดอร์ และให้คงเอกลักษณ์มันยากนักที่จะมีคนทำได้
เรื่องที่เราเชิญนักออกแบบแล้วก็ส่วนราชการพี่น้องประชาชนมาเจอกันเนี่ยก็จะทำให้ได้อย่างน้อยสามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือการถ่ายทอดองค์ความรู้ระหว่างนักออกแบบไปสู่พี่น้องประชาชน อันที่สองเมื่อได้ความรู้แล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่การประกอบกิจการหรือทำเงินชิ้นงานขึ้นมานะครับ อันที่สามที่จะได้มาก็คือการที่จะพี่น้องประชาชนมีทางเลือกในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ ทั้งสามส่วนนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยหมุนไปได้ ก็ต้องขอบคุณทางภาครัฐ ขอบคุณทางภาคเอกชนพี่น้องประชาชน แล้วก็นักออกแบบที่ได้มาร่วมกันทำงานในวันนี้ครับ
ต้องขอบคุณภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ทำให้เราได้เห็นชิ้นงานเก๋ไก๋แบบนี้ จนวันนี้ก็ได้มีหลายหน่วยงานที่ได้เห็นคุณค่าภูมิปัญญาของไทย ได้รวบรวมเหล่าจอมยุทธระดับแนวหน้า มาร่วมกันพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาของไทย
ในวันนี้นะคะเป็นการแสดงนวัตกรรมต้นแบบของจังหวัดปทุมธานีเป็นงานรังสรรค์จากนักออกแบบที่เรามาต่อยอดส่งเสริมจากอาชีพเดิมจากภูมิปัญญาวิถีชีวิตผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นขณะเดียวกันเมื่อได้ ต้นแบบสิบสองแบบแล้วเราก็นำมาจัดแสดงเพื่อได้เห็นโอกาสแล้วก็ทิศทางของโอกาสที่จะเข้าสู่ตลาดนะคะถ้าใครมีความสนใจนะคะมีความต้องการอยากผลิตหรือจะเอาไปต่อยอดเป็นอาชีพก็จะทำให้สร้างอาชีพในในจังหวัดหรือในประเทศในภาพรวม
ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีได้จัดแสดงผลิตภัณฑ์นวัตกรรมต้นแบบที่สร้างสรรค์ภูมิปัญญาและวัสดุเหลือใช้วางยกระดับโอกาสทางการตลาดพลิกสู่การสร้างรายได้ช่วยชุมชนให้พัฒนาต่อยอดสร้างรายได้ภูมิปัญญาจะไม่สิ้นถ้าลูกหลานไม่ทิ้งภูมิปัญญาและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
ข่าวดีสำหรับผู้ต้องการมีบ้านเมื่อครม.เห็นชอบให้ธอส.สานต่อโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองดอกเบี้ยคงที่สี่ปีแรกร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีเงินงวดคงที่นานถึงแปดสิบสี่งวดแรกดีเดย์ศุกร์ที่สิบกันยายนนี้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี อ เพื่อรับรหัสเข้าร่วมโครงการ นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมามีมติเห็นชอบให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์สานต่อโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแห่งรัฐหรือโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองภายใต้กรอบวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาทมุ่งเน้นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผู้ที่เริ่มต้นทำงานสร้างครอบครัวและผู้สูงอายุได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองดอกเบี้ยคงที่สี่ปีแรกร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีให้กู้ซื้อที่อยู่อาศัยราคาซื้อขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน บาททั้งบ้านใหม่บ้านมือสองและทรัพย์ เอ็น พี เอ ของธอส.เงินงวดคงที่งวดละ ห้าพัน บาทยาวนานถึงแปดสิบสี่งวดแรกฟรีค่าธรรมเนียมสี่ประเภท หนึ่ง ค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ สอง ค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ สาม ค่าจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม สี่ ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองลงทะเบียนผ่านโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All เพื่อรับรหัสเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอชแบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ผมลักษณ์ราชสีห์ โหนฟันธง วันนี้ผมจะมาเปิด